ขอนนี้ขอนนี้ออกอยู่ครับ
ได้อออยู่เนาะ
แม่นครับผม โอ้ดอกงามดีเนาะ
แม่น
นะดอกคุณครับ
เห็ดบดน้ำหมอกของแท้เนาะอันนี้เนาะ
แม่นครับ งามเลย เอาเก็บไป เล่นไปจะได้แกงเองดอก
งานก็ออกเนาะ ดอกงามดีแฮงจ้ะ
แม่นครับ
เก็บนี่หอมห่วยๆเลย
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่จ้า นี่พ้อกันเสาร์วันที่3เนาะจ้ะ
แม่นครับ
3 มกราคม 2569เด้อจ้ะ กะเริ่มปีใหม่แล้วเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ก่อนเฮาสิเข้าป่ากะเฮาสองคนก็ขออวยพรเนาะให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้ะ
ครับ
วันนี้เฮาพาพี่น้อง มาขึ้นภูเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
มาเลาะเบิ่งเห็ดบดแล้วก็มาเบิ่งผักขอนแคนนำเนาะบ่าว
ครับ
เพราะว่าเฮาก็เห็นพี่น้องเพิ่นเก็บแหน่อยู่เนาะ
แม่นครับ
หลังจากที่เฮาบ่มีคลิปไปโดนเลยแหละจ้ะ
ไปโดนครับเพราะว่าช่วงบ่าวราญกับเมื่ออยู่บ้านเนาะ
แม่นไปขายบักทันเนาะจ้ะ
ครับ
ว่าทางนี้เพิ่นก็บ่คันได้มีหยัง หาหลายเนาะบ่าวเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ใส่ตุ่มอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าเฮาก็ต้องหารายได้เข้าบ้านนำเนาะ
ครับ แม่นครับ
วันนี้มีโอกาสพาพี่น้องมาเลาะภูเนาะจ้ะเฮาก็มาที่ภูบ้านหนองเม็กคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
ในเขตตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้เก็บเห็ดบดสิได้เก็บผักขอนแคนบ่เนาะ
ครับ แม่น
ก็มาจอบมาซ่อมเบิ่งไปซั่นละว่าเนาะเพราะว่าเพิ่นก็อากาศเย็นเนี่ยมีหมอกลงมาแหน่
ครับ
2-3 มื้อแล้วเนาะ
ส่วนเราก็จักสิออกบ่ออกเนาะ
ก็ แม่นแต่ว่าโซนที่บ่าวราญสนองเคยเก็บบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกบ่นะจ้ะ
ครับ
ก็ไปเรื่อยไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสองคนสิหมานหยังแหน่นะบ่าวเนาะ
แม่นครับไปกันครับ
ไปจ้า คอนแรกของเฮาเนาะ
แม่นครับ
อู้ดอกเพิ่น
โอ้ยดอกหนาดีเนาะ
แต่ว่าก็คือสิบ่ออก เต็มขอนะเนาะว่าเนาะก็สิพอได้เล็มได้เก็บไปเลาะไปเรื่อยๆแล้วแต่บ่เทื่อได้แกงเนาะ
แม่นครับ
พี่สองดอกอยู่ปลายก็มีแน่ แต่ว่าเพิ่นแตกอยู่ได้บ่
นี่เด็กเพิ่นกำลังเตะ อากาศเพิ่นกำลังเย็นเนาะ
นี่แม่นี่แตกอยู่นี่ นี่
ครับแตกตะเปาะตะเปะอยู่
นี่ ม่วน ร่างแตก
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิใหญ่บ่
ได้อยู่ดอก
เก็บมา
ไปใส่อยู่ปลายบัด
ปลายเพิ่นครับ
ก็แตกอยู่แต่บ่หลายเนาะ
แม่น
แตกมันยังมีอยู่ แต่เพิ่นกำลัง
เหลือมบ่จัก
แม่นภูก็บ่ทันได้หยุดบ่จักบ่ทันได้บึบเนาะ
แม่นครับ ขอนนี้ขอนนี้ออกอยู่ครับ
ได้อออยู่เนาะ
แม่นครับผม โอ้ดอกงามดีเนาะ
แม่น
นะดอกคุณครับ
เห็ดบดน้ำหมอกของแท้เนาะอันนี้เนาะ
แม่นครับ งามเลย เอาเก็บไป เล่นไปจะได้แกงเองดอก
จืดดอกเพิ่น
มา
ดอกน้อยก็มีอยู่เนาะแต่บ่หลายจ้ะ
นี่ครับ ถ้ามีน้ำหมอกลงมาที่ แห้งๆเพิ่นก็สิออกอยู่ดอกคิดว่า
แต่ว่าอยู่นำทางผัดหมอกใบไม้เปียกอยู่เนาะ
แม่น
เราก็มาฮอด หลังภูนี่คือเพิ่นอีกอย่างนึงเพิ่นก็ไม้ใหญ่หลายเนาะ
แม่น
หมอกเพิ่นบ่ ลงมาบ่ฮอดขอน แต่มาหลังภูบ่ค่อยเห็นใบไม้เปียกเลย ดอกนี้บ่ได้ดอกนี้เนาะ
บางดอกก็มีหมดจอเนาะ
นี่ สองดอกอยู่ข้างหลัง งานก็ออกเนาะ
งาน ครับ
ดอกงามดีแฮงจ้ะ
แม่นครับ
เก็บนี่หอมห่วยๆเลย เอาทำไปเคยบ่
เอาเลยเก็บมาเลย
โอ้ยดอกมัน
ดอกนาดีเนาะ
ดอกน้าแต่ว่าขาสั่นคอนนี่ ก็สิบ่ได้เก็บไว้แห้งเด้อจ้ะ ไว้เฮ็ดเพิ่นบ่หลายเนาะ
มี
คอยเก็บคอยไปจ้ะ พี่น้องเขาก็บ่ค่อยมีดอกมีซีรีอยู่เนาะ
บ่ค่อยมีคนขึ้นมาปานใดดอก มาก็มาบ่หลายคนปานใด รอบก่อนนี่เนาะ เลือกเอา
เลือกเอาดอกเอาแต่ดอกใหญ่เนาะ
แม่น
ดอกน้อยๆก็สิดึงออกไว้ซื่อๆดอกจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวให้เพิ่นเกิดรอบหน้า
ใส่ซุป
เบิดแล้วนี่อยากจะได้บาด
มันมีแล้ว
มันดึงยากไง
ยากแล้ว
ไปเซน้ำนี่เนาะ
นี่ แช่เป็นคืนมาเลยครับจังสิจังได๋ แช่ไว้ยามมื้อแลงเนาะตื่นเช้ามาเราก็มาต้มซุป เป็นแห้งๆแบบนี้ครับ
เข้ามาเข้ามาได้แม่นเบิ่งเนาะ
บางน้ำนี่ เห็ดกระด้างรอบก่อนครับ บ่าวราญก็สิเก็บเลยเด้อครับ ต้นน้องก็ ย่างไปก่อนนะ ดึงยากนะครับ เลยซุปครับ ดึงยากนี่ เป็นแห้งนะครับ เห็ดรุ่นนี้ เอาต้อง เอาไปแช่น้ำก่อนเด้อครับรุ่นนี้ ม้วนนี้เพิ่นมีเนี่ยจอแล้วหมดจอเพิ่นนะครับ บ่ได้ ดอกงามดีครับ
พักโยกบ่บาดนี้
พักยกก่อน ง่ายเลย
หาโซนล่างไปเบิดทุกขอนนะว่านะ
แม่นครับ
เด็กอ๋อหน่อยหนึ่งจ้ะ แต่ว่าดอกมันก็งามงาม
ดีเนี่ยได้
กับเห็ดกระด้างเฮาถุงหนึ่งจ้ะ
สามถุงหนึ่ง
เช้ามีแฮงจะขาวเนาะ
แม่นครับ
กะสิขึ้นไปพักบนพุ่นล่ะจ้ะ ฮู้ขึ้นไป
ไปถึงต้นถึงก็จังสิไล่งูกลับ
แม่น กะสิเอากะสิหาขึ้นไปนี่กะสิอ้อมกลับไปพุ่นล่ะจ้ะ ไปเรื่อยๆไปพุ่น ลงไปพัก อันนี้หารถเฮาพุ่นเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ โอ้
เพราะว่าเพิ่นก็หมอกบ่หลายเนาะ คืออยู่บ้านเฮาเองนั่นหมอกหนาคู่มื้อ
หมอกหนาเนาะอยู่บ้านเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่า
โซนทางภู
มาทางภูก็บ่ค่อยมีหมอก
บ่ค่อยมีหมอกปานใด
แต่ว่าขี่รถมาอยู่นำข้างทางแนมเบิ่งกะใบไม้เปียกอยู่เนาะ แต่ว่าพอขึ้นมาฮอดเทิงซะแท้นี่บ่มีหมอกแห้งจ้ะ ใบไม้นี่แห้งแฮง ผักขอนแคนกะเบิ่งกะบ่คันมีดอกเนาะ
บ่ค่อยเห็นโป่งเนาะ
แม่น
เห็นแต่ต้นเพิ่นครับ
นี่จ้ะ ต้นผักขอนแคนเพิ่นนี่ แต่ว่าป่าหลายๆ พุ่นเฮาบ่คันได้ไปฮอดเนาะ เดี๋ยวสิลองไปเบิ่งอยู่ดอกจ้ะ บ่มีเฮาก็สิโง่กลับลงมาเลาะเบิ่งเห็ด นี่ผักขอนแคนคันเพิ่น ปีกายนี่ก็บ่เกิดเนาะ คันแม่นเพิ่นเป็นดอกนะจ้ะ เพิ่นก็สิเป็นอยู่ช่วงนี่จ้ะ นี่สิเป็นอยู่หม่องปลายเพิ่นนี่จ้ะ หม่องยอดเพิ่น
ออกดอกเพิ่นโป่งใหม่
แม่น โป่งใหม่ล่ะบ่ออก เพราะว่าเพิ่นเป็นยอดเนาะ
แม่นครับ
อันนี้คือเพิ่นเป็นยอดจ้ะ ถ้าเพิ่น
ต้นแก่เพิ่น
แม่น คันเพิ่นสิอ่อนเพิ่นก็สิมีดอกออกมาอยู่กลางยอดเพิ่นเนาะบ่าว แต่ว่าอันนี้เงียบๆอยู่ บ่คือผักขอนแคน แต่ว่าก็มีหลายโซนอยู่จ้ะ แต่ว่าเฮาก็บ่คือสิไปบ่เบิดดอกเนาะบ่าว โซนผักขอนแคนก็สิไปรอเบิ่งแต่โซนใดที่เพิ่นอยู่ใกล้ๆนำกันกับขอนเห็ดล่ะจ้ะ นี่จังซี่ นี่ก็ผักขอนแคนจ้ะ ถ้าแม่นเพิ่นออกเพิ่นก็สิออกมานำยอดจังซี่ล่ะจ้ะ แทงขึ้นมาแทนยอดสิเป็นดอกขึ้นมาจ้ะ แต่ว่าคันต้นใดที่เพิ่นเป็นยอดแล้วก็คือบ่มีดอกออกมาจ้ะ ผักขอนแคนนี่ลักษณะของเพิ่นสิคล้ายๆกันกับหน่อไม้ฝรั่งเนาะบ่าว แต่ว่าหวานแฮงจ้ะ หวาน
ต้นเพิ่นนี่ ต้นเพิ่นใบเพิ่นคือคล้ายๆกับวาสนานี่นะ
แม่น ต้นวาสนาจ้ะ
แม่นครับ
แล้วเพิ่นสิออกปีละเทื่อเนาะ ปีกายนี่บ่ออก ออกก็ออกบ่หลายเนาะ
บ่หลายครับ ออกเป็นบางโซน
แม่นจ้ะ
บางโซนเพิ่นก็บ่ออกเลย
แม่น อันนี้เฮาก็ เฮามารอบก่อนยังมีน้ำแหน่เนาะ
แห้งเบิดแล้วมารอบนี้
มารอบนี้แห้ง อุ้ย นี่เด้บ่าว มันมีปลาคอกังอยู่บ่ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหลังภูไปนำเด้อจ้ะ
เขาไปสาวคือ
บ่อนั้นอยู่ไสบุนี่
นี่ไง มันก็เข้ากัน
ใช่ล่ะ
เห็นสองตัว
ห่วยห่วยห่วย
นั่นๆ สองสามตัว
มันสิมีหลาย
ตัวใหญ่น่ะ
โอ้ นั่นตัวบ่ใหญ่
หลายตัวอยู่จัก
ซาปะ เฮาปะ ซาปะ
มันบ่หลายตัวเนี่ยเบิ่งแล้ว ใช่ปะ
ให้ดอกหนึ่ง นี่กำลังปลายขาวแล้วเนาะ
นี่ครับ
แกงได้อีกจ้ะ
ถือว่าแกงได้ จะได้ไปแกงอยู่ดอกแดงนี่ละ
นี่ เอาค้อนนี่แตกลายได้เปล่า
นี่มันปล้างแตกตะปอตะแปะเห็น
นี่ นี่ โอ้
นี่ครับดอกน้อย
นี่ก็แม่เนาะนี่จ้ะ
ซ้ำหัวไม่ขีดเนาะ นี่ อีกสองดอก สองดอกสามดอก คุณดอกอ๋อถ้าติดกระแตกเลยจ้ะ
แตกคือกันนะแต่ว่าก็บ่หลายจ้ะ
ถ้าเพิ่นหมอกลงกับบ่แน่เนาะ
นี่จ้ะบ่าวพี่
ตะปอตะแปะขึ้นเลยครับ
มันโผล่ขึ้นมาพี่
โอ้ยดอก กำลังงามเลยครับ โอ้ย หมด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  ขันครับกำลังมาเลย โอ้ยสองดอกโอ้ย
โอ้ย เฮ็ดกระด้างต้นนี่จ้ะ พุ่น
มันผู้ใดมายามที่เพีย
ไม่ไปมายามพุ่นน่ะ
ลอยออกที่ยามหูโบ
อู้สุดพุ่น
โอ้หลายครับ
ผู้บ่าวอยากได้เด้ไปไว้ผู้เฒ่าซุปผู้เฒ่า ลาบยามนั้น
พอได้ซุปเด่น
เอาบ่
เอา
หาวิธีเอาเนาะ หลายแห่งจ้ะพุ่น
หาใหม่ขาดเอา
พุ่น แต่เสียดายคันบ่เอาก็ได้ แต่ดอกงามๆเลยเอ้า ไอ้บ่าวคืออยู่บ่ คือบ่ บ่ได้ก็บ่ต้องเอา
เป็นตะผิดเลย
เนาะ กล่องก็มืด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 
เอาซ้ำอีกแล้ว
เดี๋ยว
เอาอะไร มันคือเป็นหมอกตัวนี้
ฮะ
คือเป็นหมอกตัว
เออมันหมอด บางดอกก็บ่หมอดดอกเฮาก็เลือกเอาดึงออกมาเบิดโลดหาหน้ามันจะได้เกิดหลาย
เราจะเก็บเอานี่
แม่จะไปเลือกเอาแม่น บ่เอาก็ลีลงมาเดี๋ยวหอดยามนั้นมาเพิ่นสิบ่เกิด ดึงลงมาเลย ม่วนถึงบ่ได้ก็อย่าไปเด้อมันสูงแฮง เอาผ้านั่นมีดบาลานนั่น มีดบาลานถากลงมาเลยบ่ได้บ่แล้วน้องว่าพ่อซะ <laughs> อย่าไปเอาท่อนอย่าขึ้นเถาะ ปล่อยไปหั่นละ โอ้ยเว้ย บ่าว โอ้ย ขนาดนั้นนายน้ำเจ้า ก็อยากเอา ลงน้ำเนาะบ่าวเนาะบ่แม่นว่า แต่สิอยากได้ไปกินเด้อจ้ะเพราะว่าถ้าคันเฮาเอาไว้จังซี่มันรอบหน้ามาก็สิเกิดบ่หลายเนาะ
เกิดออกบ่หลาย
ออกบ่หลายจ้ะ
ค่าดอกนี่มัน
แม่นเดี๋ยวเอาออกนำน่ะจ้ะ ตัดลงนำเดี๋ยวเฮาจังเลือกเอา แต่ว่าก็สิเอาออกซ้ำเอาออกได้ล่ะจ้ะ โอ้ดอกงามอยู่เด้อล่ะนะดีอยู่
ไม่ซ้ำละ
พอเดี๋ยวได้สั้นก็เอา พอแล้วละสูงแฮง สองดอก โง่เมื่อเนาะ ให้พี่น้องเพิ่นเอิ่นกันลัดหนาอยู่พุ่นจ้ะ
แม่นครับ
นะเฮาก็ได้แกงหนึงอยู่เนาะแต่ว่าเห็ดกระด้างเฮาก็ได้สองถุงอยู่เนาะบ่าว
ข้าง แม่นครับ แม่นครับ
อันเดี๋ยวจังไปเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะ
ไปครับ ครับมีผลงานของเฮามื้อนี้ครับ
เห็ดอ่อนเฮาก็ได้ประมาณแกงหนึ่งเนาะ
เกียงหนึ่งครับ
แต่ไอ้ข้างล่างตะกร้านั่นก็เป็นเห็ด หยังเกาะ
เฮ็ดกระดาษ
เห็ดกระด้างอยู่ประมาณ7-8ดอกเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าข้างบนนี่เป็นเห็ดแกงจ้ะ
เกียงครับดอกยังอ่อนๆนี่ครับ
แม่นจ้ะ
มื้อแลงเฮาก็สิได้แกงกินแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ ส่วนเห็ดกระด้างเฮานี่เฮากะวางหันเฮาได้สองถุงเนาะถุงหนึ่งบ่ใหญ่แห้งก็เลยเอายัดๆลงนำกันนะจ้ะ
เอามา สอนใส่กันถุงเดียวครับ
แม่นก็ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่นะจ้ะ
แม่นครับ
ว่า มาเทิงภูนี่ แห้งแห้งนะบ่เนาะ เป็นช่วงใบไม้หล่นเนาะเพิ่นเอิ้นหน้าแล้งเนาะใบไม้หยังเกาะใบไม้พริกเพิ่นว่าบ่
น้ำหมอก แม่นครับ เอาหน่อยสิไม่ร่วง
ใบไม้หล่น <laughs> ก็มาเลาะเบิ่ง โซนทางเฮาก็ บ่ออกปานใดเนาะ
บ่มีครับ
บ่ออกเลยล่ะจ้ะก็มีแต่อยู่เล็กๆน้อยๆ
มีอยู่ก็บ่แม่นว่าหลายเนาะ
บ่พอสิได้ขึ้นมานำเนาะจ้ะ
ก็มี ขอนละ 4-5 ดอก
แม่นโซนทางนี้เพิ่นก็ตั้งออกยากกว่าหมู่แหน่ทุกรอบเนาะ
แม่นครับ
ผู้อื่นเพิ่นได้เก็บ ตาสองตานี่มาโซนนี่ต้องเสี่ยงจ้ะเพราะว่าเพิ่นอยากออกช้ากว่าหมู่แหน่จังซี้นะจ้ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หมอบ่ทันได้แห้งเนาะบ่าว
แม่นครับ
ก็รอเบิ่งไปเรื่อยๆแหละจ้ะว่าเพิ่นสิออกแค่ซ้ำนี้หรือว่าเพิ่นสิแตกขึ้นมาอีกเวลาหมอกลงหนาๆนะบ่าวเนาะ
แม่นครับเพิ่นสิมีหมอกมาอีกบ่ครับ
แม่นจ้ะ
คือทุกปีเนาะคือทุกปีเราก็เก็บใส่ช่วงปีใหม่นี่แหละครับ
เก็บตั้งแต่ก่อนเข้าดาวจังซี้เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าปีนี้ถือว่าช้าแห้งแล้วก็
จ้า
เฮ็ดออกบ่ได้เต็มที่คือทุกปีเนาะ
เห็ดก็ออกน้อยกว่าทุกปีครับปีนี้
แม่นเก็บแต่ละรอบที่ผ่านๆมาก็ บ่ได้หลายเต็มที่นะบ่าว
แม่นครับ
ก็พอได้เก็บได้เล่มแต่ว่าก็บ่ถือว่า ออกแบบอลังการคือทุกปีเนาะจ้ะ
แม่นครับ
แต่ว่าเฮาขึ้นมาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
แม่นครับพอได้พ้อพี่พ้อน้องครับ
แม่นจ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่จากบ่าวราญครับ
จ้าวันสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องของป้าน้าหลายๆเด้อจ้ะ จังพ้อกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยจ้า